ค่ำคืนนี้จะชี้ชะตาหรือเปล่านะครับสำหรับเส้นทางอนาคตของอาร์เนอร์ชลอตพรีวิวครับลิเวอร์พูลเจอกับแอสตันวิลล่าปีที่แล้วเจอกันเนี่ยในแอนฟิลด์เราชนะ สองศูนย์ แต่ที่วิลล่าพาร์คเนี่ยเสมอ สองสองลิเวอร์พูลอยู่อันดับ เจ็ด วิลล่าอยู่อันดับ แปด มี สิบห้า แต้มเท่ากันลิเวอร์พูลยังคงมีอันดับมากกว่าวิลล่าเพราะลูกได้เสียที่ดีกว่าลูกหนึ่งความพร้อมก่อนเกมก็คือกราเฟนแบกน่าจะมีชื่อได้สำรองเป็นอย่างน้อยล่ะอาร์เนอร์ยืนยันว่าซ้อมได้น่าจะมีชื่อครับไม่แน่อาจจะเป็นตัวจริงเลยหรือถ้าอย่างแย่ก็เป็นสำรองได้ครับก็ถือว่าสำคัญกับการกลับมาของไรอันกราเฟนแบกแต่เคอร์ติสโจนที่บาดเจ็บจากเกมที่แล้วนี่ก็ยังไม่พร้อมนะครับรวมไปถึงอีซักก็ยังไม่พร้อมเช่นกันอาร์เนอร์ใช้คำว่า เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากับว่าตัวเจ็บของลิเวอร์พูลตอนนี้จะได้แค่กราเฟนแบกกลับมาฟิมปงเนี่ยก็ หก สัปดาห์เนาะอีซักไม่พร้อมเลโอนี่ยังเจ็บยาวอาริซงน่าจะยังไม่พร้อมสำหรับเกมนี้ line up ที่คาดเนี่ย สี่ สอง สาม หนึ่ง อ่ะดู WhoScored WhoScored เขาเดาว่ามามาดัชชิวิลี่เฝ้าเสาแนวรับแบดลี่อ่ะได้พักมาผมว่าแบดลี่ตัวจริงแหละแต่แบ็กซ้ายเนี่ยต้องมาดูว่าจะเป็นเคอร์เคสหรือล็อบโบครับช่วงนี้ก็ไม่แน่ไม่นอนกองหลังก็ต้องเป็นฟันไดโกนาเต้ครับพักมาเช่นกันกราเฟนแบกถ้าฟิตพอก็ตัวจริงเลยขอได้ไหมเอาเป็นกลางเซตนี้ก็โซโบกับกราเฟนแบกยืนคู่กลางแล้วก็เวียตอ่ะเป็น playmaker ไปส่วนปีกซ้ายครับกักโปก็น่าจะตามนั้นพักมาเหมือนกันซาร่าก็พักมาปีกขวาเอคิติเก้พักมาก็น่าจะเล่นหน้าเป้าคิดว่าน่าจะเป็นแบบนี้ครับประเด็นสำคัญนะที่ผมจะพูดกับเพื่อนๆนะฮะลิเวอร์พูลมีสถิติครับเพื่อนๆฮะการเปิดโอกาสให้กับคู่แข่งมากที่สุดในพรีเมียร์ลีกเป็นอันดับที่สองเพื่อนๆดูครับเพื่อนๆดูกราฟนี้ซ้ายเนี่ยคือ Big Chance in Open Play สิ่งที่เราสร้างได้ขวาคือสิ่งที่เราโดนคู่ต่อสู้มาบุกใส่เราแล้วเป็น big chance อ่ะเป็นแบบเป็นโอกาสทองเน่งๆของคู่ต่อสู้อ่ะในจังหวะ open play นะครับคือไม่นับ set piece นะปรากฏว่าลิเวอร์พูลอยู่อันดับสองทั้งสองค่าเลยการสร้างโอกาสลิเวอร์พูลทำได้ ยี่สิบเอ็ด ครั้งโอกาสทองแบบเน่งๆเลยนะเป็นอันดับสองรองจากแมนซิตี้นั่นหมายว่าลิเวอร์พูลเราสร้างโอกาสได้อย่างที่ผมพูดไปแล้วมาดูอันขวาครับสิ่งที่เจอคู่ต่อสู้สร้างโอกาสทองใส่เราบ้างสิบเก้าครั้งอ่ะถ้าเราดูตัวเลขตามนี้ครับสิบเก้าครั้งครับเพื่อนๆจะเป็นรองแค่เบอร์ลี่เพื่อนๆมองไปที่เบอร์ลี่ฮะเบอร์ลี่ยี่สิบเอ็ดคือเบอร์ลี่เนี่ยโดนคู่ต่อสู้ล่อเป้าเยอะที่สุดเอาพูดกันง่ายๆในขณะที่ลิเวอร์พูลกับเบรนท์ฟอร์ดโดนคู่ต่อสู้ล่อเป้าเท่ากันคือสิบเก้าคืออันดับสองร่วมนั่นแปลว่าเราผันผวนมากเลยสร้างโอกาสได้เยอะจริงแต่ก็เปิดโอกาสให้คู่ต่อสู้มาล่อเป้าเน่งๆในจังหวะ open play เยอะเช่นกันเรื่องนี้นะครับคือสิ่งที่อาร์เนอร์ตอบคำถามสื่ออาร์เนอร์ตอบว่าผมไม่คิดว่าการที่เราเปิดโอกาสให้คู่ต่อสู้มีโอกาสแบบ big chance แบบนี้มันจะเป็นปัญหาใหญ่สุดและจนถึงขั้นที่เราจะต้องเปลี่ยนสไตล์การเล่นเราต้องพยายามเสียประตูให้น้อยลงถ้าย้อนไปดูดีๆเราไม่ได้เปิดโอกาสให้คู่ต่อสู้เยอะขนาดนั้นแต่คู่ต่อสู้อ่ะมักจะทำได้ในโอกาสเพียงแค่ไม่กี่ครั้งแต่โดยทั่วไปแล้วผมคิดว่าปัญหาของเราไม่ได้มาจากการที่เราเปิดโอกาสให้คู่ต่อสู้มากมากนะแต่มันมาจากตัวเราเองซะส่วนใหญ่ก็คือการที่เราสร้างโอกาสได้เยอะแต่เราไม่สามารถยิงประตูได้มากพอเท่ากับโอกาสที่เราสร้างได้เยอะคืนนี้เดี๋ยวเจอกันหลังเกมนะฮะ จะได้มาปรับสุขหรือปรับทุกข์